จากเสร็จแล้วไปผูกแขนรับน้ำมนต์กับพระอาจารย์ด้านในเด้อ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้มา มีโอกาสมา ไหว้พระธาตุพนมครับ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆครับ มีโอกาสได้มา ขอพรจากเพิ่นครับ รดน้ำดำหัวเพื่อเป็น สิริมงคลแก่เจ้าของครับ <laughs> พาญาติมาเที่ยวแหน่ มาแต่ต่างจังหวัด ก็เลย ได้กลับมาขอพรจากเพิ่นกันอีกครับ ช่วงเดือนมกราช่วง เป็นงานประจำปี งานนมัสการองค์พระธาตุพนมก็ได้ มาไหว้นำเพิ่น เทื่อหนึ่งนะครับ เทื่อนี้ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลย เข้ามา ขอพรจากเพิ่น <laughs> พี่น้องมาเลาะเบิ่ง พระธาตุนำครับ เบิ่งข้างในครับ เบิ่งทั้งยอดพระธาตุเนี่ย รังผึ้งนะครับพี่น้อง รังผึ้ง ไปจับอยู่ยอดพระธาตุเลยนะ ผู้คนเข้ามาก็เวียนเทียนสามรอบคือเก่านะครับ ก่อนจะขอพรจากเพิ่นก็ได้องค์พระธาตุพนม แดดค่อนข้างร้อนเนี่ยครับ <laughs> เป็นยามเที่ยงแน่แดดค่อนข้างร้อน ย่างถอดรองเท้ารอบพระธาตุก็ ร้อนไปหลายเติบไปแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ ด้วยใจใสศรัทธา เอามันครบครับ <laughs> นี่ครับ หลายผู้หลายคนย่างเลาะไปนำกันนะครับ มาแต่ต่างจังหวัดก็หลายครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลนี่ พวกพี่น้องลูกหลาน มาเยี่ยมมายามพ่อแม่ก็พาไปไหว้พระธาตุนะครับ ทุกปีเพิ่นก็ จัดให้ รดน้ำ องค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวย่างรอบสักสามรอบแล้วสิได้ไป สรงพระธาตุข้างนอกครับ พาพี่น้องไป สรงพระธาตุข้างหลัง เดี๋ยวย่างรอบ นี่ครับ เพิ่นสิจัดให้เป็น หม้องสรงพระธาตุ ใส่ เพิ่นมี ภาชนะให้เทใส่น้ำเพิ่นเตรียมไว้ครับ เทลง น้ำอบน้ำหอมเทลงไปครับ ทางคณะกรรมการ วัดเพิ่น จัดให้ครับ เตรียมไว้ให้
เช่นพิธีบูรพาภิเษก
ครับ
รดสรงองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 7เป็นต้นมา
ก็สิไปจับเชือก
ด้วยเหตุนี้เองวัดพระธาตุพนมจุด
ถ้าดึงขึ้นไป
เพื่อที่จะเราทั้งหลาย
รด พระธาตุอยู่ทาง
ท่องเที่ยวลงไปในฐานนี้จะ
ยอดมันพู้นนะครับ นี่พู้นครับ
ไหลองค์พระธาตุตั้งแต่ยอดลงมาถึงฐานองค์พระพนมใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยากจะร่วมขอเชิญได้ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอเป็นพยานทั้งหลายทุกท่านที่มาร่วมพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
รอสรงพระธาตุพร้อมกันครับพี่น้อง นี่ครับ เตรียมตัวดึง
ในวันมหาสงกรานต์นี้เนื่องในวันปีใหม่ไทย
เชือก ขึ้นรดน้ำพร้อมกันเด้อครับพี่น้อง
ไปยังคณะเราทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการแล้วต่อพระธาตุพนมก็ขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ
หลายคน ตั้งอกตั้งใจ สิมารดน้ำพระธาตุครับ
จงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันเทอญ
เตรียมพร้อมแล้วครับ รอแต่คณะกรรมการ ให้สัญญาณ
ท่านพุทธศาสนิกชนพี่น้องที่เดินทางมากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม
พร้อมดึงครับ สิท่าดึงพร้อมกันนะครับ พุ่นละ ดึงไปรดทั้งยอด
ในช่วงวันมหาสงกรานต์ในปี
พระธาตุพุ่นนะครับ
2560 นี้
รอสัญญาณ จากเพิ่นครับ
ยอดลงมาเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังอยู่ในขณะนี้มีความประสงค์ที่จะร่วมในพิธีดังกล่าวก็ขอเจริญพรได้สถานที่ในการประกอบพิธีนั้นปีนี้ทางวัดพระธาตุพนมได้จัดเตรียมเอาไว้ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมหน้าพระวิหารหลวงพ่อแก้ว
ครับ คือสิพร้อมแน่แล้วครับทีนี้ครับ ดึงขึ้นพร้อมๆกันครับ ครับ
ส่วนท่านใดที่จะเตรียมน้ำมาด้วยจะเป็นน้ำอบน้ำหอมทางวัดขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ก็สิ ไปขึ้นตาม สลิงที่เพิ่นเตรียมไว้นะครับ
เนื่องด้วยการรดสรงองค์พระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมานี้ทางวัด
ขึ้นไปสู่ยอดพู้นนะครับทีนี้
ขอสงวนในการใช้น้ำอบน้ำหอม
ยอดพระธาตุพู้นแหละ
และก็ทางวัดเองก็ได้เตรียมน้ำใช้สำหรับสรงองค์พระธาตุพนมเป็นน้ำสะอาดสีขาวเพื่อรดสรงองค์พระบรมธาตุเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังนี้ อยากจะร่วมในพิธีดังกล่าวก็เจริญพรได้ส่วนน้ำพระธาตุพนมนั้นเป็นน้ำที่นำมาจากบ่อพระอินทร์
ญาติโยมก็ดึงพร้อมๆกันนะครับ
ด้านเหนือองค์พระ
หลายคนดึงก็บ่หนักปานใด
ธาตุ ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญของวัด
ดึง
เช่นพิธี
ขึ้นสู่
พิเศษ รดสรงองค์กษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่เป็นต้นมา
ยอดพระธาตุครับ ยอดน้ำขึ้นไป สรงเพิ่นเทิงๆยอดเลยครับ
ด้วยเหตุนี้เองวัดพระธาตุพนมได้จุดใส่ขวดเอาไว้เพื่อที่จะให้คณะเราทั้งหลายได้
ทางวัดเพิ่นก็จัดขึ้นทุกทุกปีครับสรงพระธาตุ
เทรวมลง ถังในนี้เพื่อที่จะครอบรดสรงองค์พระ
ในปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาสรงนำเพิ่น
ลงมาจนถึงฐานองค์พระธาตุพนมท่านใดรับฟังอยู่ขณะนี้จะร่วม
เป็นบุญกุศลหลายครับมาขอพรนำเพิ่นผมก็ได้
ขอเจริญพรได้ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรไปยังเราทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมในวันมหาสงกรานต์นี้เนื่องในวันปีใหม่ไทยขออำนวยอวยพรไปยังคณะเราให้มีแต่ความสุขเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อพระธาตุพนมก็ขอให้ความคิด
นี่ครับ
ความปรารถนานั้นๆพลังสำเร็จจงพลังสำเร็จจงพลังสำเร็จโดยทั่วหน้ากันเทอญ
ทองศรี
พอครับ พอ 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 มองข้างบนครับ มองข้างบน มองข้างบน
ซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุพนม
ยกมือสาธุพร้อมกันเลยครับ ครับ ปล่อยเชือกให้เจ้าหน้าที่เลยครับ ปล่อยเลยครับ
คณะเราทั้งหลายได้ร่วมในการสรงน้ำองค์พระธาตุพนม และก็ทางวัดพระธาตุพนมเองได้จัดเตรียมน้ำไว้สำหรับสรงองค์พระบรม
เจ้าหน้าที่
ตั้งแต่
คณะกรรมการเพิ่นก็ให้คำแนะนำให้ปล่อยเชือกครับ ทีนี้ครับ เป็นอันเสร็จพิธี
พิธีดังกล่าว
รดน้ำพระธาตุ
สถานที่ในการประกอบพิธีนั้น ปีนี้ทางวัดพระ
ญาติโยมทั้งหลายก็
จัดเตรียมเอาไว้ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม หน้าพระวิหาร
ให้รับพรไปพร้อมๆ กันครับ
ที่จะเตรียมน้ำมาด้วยจะเป็นน้ำอบน้ำหอม
รอให้สลิงไหลลงมากัน
เนื่องด้วยการรดสรงองค์พระธาตุพนม
ญาติโยมท่านต่อไปที่ต่อไปอีกครับ รดน้ำพระธาตุ
แล้วก็ทางวัดเองก็ได้เตรียมน้ำใช้สำหรับสรง
น้ำอบน้ำหอม
สะอาดสีขาว
รดน้ำพระธาตุ
เพราะฉะนั้นแล้ว
หอมกุ๊บไปทั่ววัดเลยนะครับพี่น้อง นี่ลง เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญกองผ้าไตรนำเพิ่นนำครับ มอบให้พ่อแม่พี่น้องนำ ผมก็ได้ขอพรจากเพิ่น พรใดเลิศ พรใดที่อันประเสริฐก็มอบให้แด่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮง ค้าขายร่ำรวยเด้อครับ สวัสดีครับ